คุณเคยเฉลียวใจหรือไม่ว่าค่ารักษาพยาบาลและเบี้ยประกันสุขภาพนับวันสูงขึ้นตามอายุของเราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทุกวันนี้การเจ็บป่วยของคนไทยก็มาโดยไม่รู้ตัวจากกลุ่มโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีผู้ป่วยเสียชีวิตสูงสุด จะดีกว่าหรือไม่ถ้ามีผู้ช่วย ช่วยคิดช่วยวางแผนสร้างเงินกองทุนบำนาญสุขภาพระยะยาวไปจนถึงอายุครบ 80 ปี โดยที่คุณไม่ต้องมีภาระในการหาเงินมาจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นในวันที่คุณไม่มีรายได้ เงินกองทุนบำนาญสุขภาพเสมือนหนึ่งได้รับความคุ้มครองสุขภาพฟรีช่วงวัยเกษียณ แม้ป่วยไข้แต่ใจก็ยังสบาย เพราะมีเงินกองทุนบำนาญสุขภาพมาช่วยแบ่งเบาดูแลภาระค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นให้กับคุณ โตเกียวมารีนประกันชีวิตมีความเข้าใจในวิถีของคนไทย โดยสามารถช่วยคุณวางแผนลดความเสี่ยงด้านการเงินที่มาจากปัญหาสุขภาพให้ smart ช่วงวัยเกษียณได้อย่างแน่นอน เพราะนี่คือคอนเซปต์กองทุนบำนาญสุขภาพของโตเกียวมารีนประกันชีวิต หนึ่งในกลุ่มบริษัทชั้นนำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น ที่ดำเนินธุรกิจด้วยประสบการณ์มาอย่างยาวนานกว่า 140 ปี มีเครือข่ายกระจายอยู่ 480 เมือง 38 ประเทศทั่วโลก เราสามารถสร้างหลักประกันความมั่นคงได้ด้วย กองทุนบำนาญสุขภาพไว้เป็นทางเลือกให้ชีวิตคุณ smart ช่วงวัยเกษียณได้ดีที่สุด สนใจติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนโตเกียวมารีนประกันชีวิต